สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปกินริมทางหมูกะทะ เพราะว่าวันนี้ก็เรามากินร้านดีกว่า โควิด-19 นะครับ เพราะว่าคือไม่ได้มานาน เราก็ปิดแมสนะ ก็เปิด เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวในร้านกัน ก็ไม่ได้หรอกครับ ก็ดีมาก ก็เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย โอเค ผู้ชม บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลย โอเค ยังดูดีอยู่ เดี๋ยวเราอันดับแรก เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกกันเลยว่าเราจะเอาอะไรกันนะครับ บรรยากาศก็ดีมาก ก็จะเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอาข้างในกัน ว่าเดี๋ยวเราจะเอาอะไร นี่ข้างในก็จะประมาณนี้ เราปิดแมสหน่อย ข้างในจะประมาณนี้ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้ นี่ ต่อไปเราเอาจานมา จาน แล้วเราก็ดูว่าเอาอะไร เราก็จะเอาลูกชิ้น หรือเราจะเอาเจ้านี่กัน เวลาเราจะเอาเราขอตั้งจานหน่อย แล้วก็หยิบเจ้านี่ อ๋อ ร่วง ร่วง ร่วงอีกแล้ว เก็บ จับ ก็จับ ตั้ง นี่ นี่นะ เหมือนเราก็เล่นมินิเกมอะไรต่างๆ เราจับก่อน เราประมาณนี้ก็พอแล้ว ไปต่อกัน นี่ ลูกชิ้นเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวไปก็ผ่านมา นี่ก็คือบรรยากาศตอนมืดนะครับผู้ชม นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ บรรยากาศตอนมืด นี่เลยนะครับผู้ชม นี่ นี่คือน้ำตกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีไฟแล้วนะครับผู้ชม โน่น ตรงนู้นด้วย ปกติไหม เหมือนเมื่อคลิปก่อนไหมผู้ชม นี่ไฟ ไฟก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่มืดนะครับ ที่นั่งนะครับ นะ แต่มันมืดมาก นี่คือบันไดเด็กขึ้นไว้นะครับ โอ้โห ดูน่าตลกมาก โอเค ก็ขอลานะครับ บ๊ายบาย